ก็สวัสดีด้วยครับผมก็อยู่ในการ Casting Gaming ครับผมก็อยู่กับ Game เอ้ยไม่ใช่ Game ดิมาสอนซื้อเกม Steam ครับผม มาสอนซื้อเกม Steam จากOrigin กลายเป็นมา Steam นะครับผม Game ช่วงนี้ Steam มันลด เทศกาลลดราคาปิกนิกฤดูร้อนครับลดถึง 5 กรกฎาคมตอนนี้ก็ 29 วันพุธนะ เนี่ย29 วันพุธ Game ที่ผมจะซื้อก็ งั้นตัดก่อนเลยดีกว่าไปหาซื้อ Game ก่อน ก็ หาเลือกซื้อ Game ได้นะครับผม Game ที่ผมก็ซื้อก็คือ Payday 2 นะครับผมเนี่ย งั้นก็ มันให้เล่นฟรี5 วันนะครับผม เล่นฟรี 5 วัน ผมไม่เล่นนะผมจะซื้อ เนี่ยในราคา 92 บาท มันลดตั้ง 75% ลดฤดูร้อน ลดเกือบหมดทุก Game เลยนะ Game ดังๆก็ลดหมด กดหยิบกดตัวนี้นะครับผม ซื้อให้ตัวเอง เสร็จแล้วมันได้เรื่องนี้ครับผม ผมจะซื้อ PayPal ดีกว่า เนี่ย ซื้อ PayPal รอมันนะผม Steam จังหวัดนี่ได้ กำลังถูกเปลี่ยนเป็นเส้นทางภายนอกอนุมัติทำการชำระ ก็กดใส่รหัสเข้าไปครับผม งั้นตัดตอนใส่รหัสเข้าไปนะครับผม เมื่อชำระแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ชำระ เมื่อใส่รหัสเข้ามาแล้วครับผมจะเป็นหน้านี้ แต่ต้องมีตังก่อนนะครับ ยอมรับและดำเนินการต่อกดเข้าไปครับผม กำลังตรวจสอบปุ๊บ แล้วก็รอมันนะครับผม มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับผม รวมทั้งหมด 92.25 บาทนะครับผม ก็กด เปลี่ยน ไม่เอา ชิบหาย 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 ก็ ลงกดเลยชิบหายไปเลย ก็เลยต้องมาทำใหม่ครับผม รอบนี้ก็กดยอมรับครับผม แล้วก็สั่งซื้อ แล้วรอมันนะครับผม มันก็เสร็จแล้วครับผม ก็มีแค่นี้แหละครับผม สำหรับของ PayPal นะครับผม งั้น ก็ อันนี้กัน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ถ้าใครก็ซื้อมาซื้อได้ครับผม เนี่ยลดถึงที่วันที่ 5 กรกฎาคมครับผม Game เนี่ยผม DayZ ก็เหลือ 968 บาท Doom ก็เท่าไหร่ Doom ก็เหลือ 1,000 กว่าบาทนะครับผม ถูกๆเอง เอ้ย ไม่ได้ถูกก็แพงอยู่นะ 1,000 กว่า สำหรับ GTA GTA ก็ลดเท่าไหร่เหลือ899 บาทนะครับผม ARK ก็เหลือ307 บาท เคาน์เตอร์นี่น่าซื้อมากเหลือเอา เคาน์เตอร์เหลือ 157.50 นะครับผม กับไอ้ Dead by Daylight นะครับผม เกมกำลังฮิตเลยตอนนี้เหลือ332 บาทนะครับผม ก็ บอกแค่นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไปละไปหาเลือกซื้อเกมกันไปละ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.